สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของ ICE CHANIKA เนาะและนี่คือ CHANIKA TAROT นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ pick a card กันอีกเช่นเคยนะ ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องจุดแข็งของคุณในเรื่องการทำงานเนี่ยคืออะไรกันนะ วันนี้เป็น pick a card สั้นๆนะคะ เรามาเล่นกันสนุกๆเนาะก็มียางมัดผมมาให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีม่วง เลือกสีที่ชอบที่สุดมา หนึ่ง สีเนาะแล้วเดี๋ยวไอจะทำ time stamp เวลาไว้ข้างล่างนะคะกดเข้าคลิกเข้าไปฟังคำทำนายของแต่ละสีที่เราเลือกได้เลยนะ ชอบหรือไม่ชอบหรือว่าตรงหรือไม่ตรงยังไงก็มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะคะ หรือว่ามีหัวข้ออะไรที่อยากที่จะรู้ก็มาพิมพ์บอกกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของไอด้วยนะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆให้ฟังกันต่อไปนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ อันนี้คือคนที่เลือกยางมัดผมสีชมพูนะคะ ได้ไพ่ Pioneer นะคะอืมน่าจะเป็นจุดเด่นหลักๆของคุณเนี่ยคงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ ความคิดใหม่ๆทำอะไรที่แปลกใหม่หรือแม้แต่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่แก้ไปแก้ไขปัญหาได้ดีนะคะ แล้วเป็นการแก้ไขที่แบบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อะไรเงี้ยแล้วก็ทำเรื่องแย่ๆให้มันเป็นเรื่องที่ดีได้ด้วยด้วยความคิดที่มันแปลกใหม่หรืออะไรเงี้ยนำเสนอสิ่งใหม่ๆให้กับผู้คนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้บริหารก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าคนที่คิดโปรเจกต์ใหม่ๆให้กับงานได้อะไรเงี้ยแล้วก็คือจุดเด่นของคุณมันเป็นเน้นเรื่องความคิดสร้างสรรค์มากๆเลย แล้วก็ทำอะไรใหม่ๆคิดโปรเจกต์ content creator อะไรต่างๆทำได้หมดเลยนะคะ โอเคไหนดูหน่อยซิว่ามีอะไรอีกบ้างที่เป็นจุดเด่นของคุณนะในเรื่องการทำงานนะคะ Four of Pentacles นะ The Hermit อืม แล้วก็ Ace of Wands นะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบพูดคุยกับคนอื่นนะในการติดต่อประสานงาน แต่ถ้าเกิดในช่วงเวลาที่ทำงานเนี่ย คุณก็จะหมกมุ่นอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็เอาความรู้เหมือนกับอยากอยากที่จะหาข้อมูลในเรื่องอะไร หรือว่าอยากที่จะทำอะไรเนี่ย คุณก็จะแบบว่ารู้ลึกรู้รู้จริงในส่วนนั้น แล้วก็เอามาพูดคุย เอามาประชุมมาแบบบอกต่อให้กับคนในทีม หรือว่าคนที่ทำงานด้วยอะไรเงี้ยทำให้คนอื่นๆที่ร่วมงานกับคุณเนี่ยจะชอบพูดคุยกับคุณ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่รู้ลึกรู้จริง แล้วก็สอบถามอะไรเนี่ย คุณก็จะไปหาข้อมูลมาในการตอบอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ เอ่อ คุณเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่สุงสิงกับผู้คนสักเท่าไหร่นะ Four of Pentacles คุณจะเป็นคนหวงตัว อืม ก็เลยรู้สึกว่าแบบคนรอบข้างอาจจะมองว่าจุดแข็งของคุณในการทำงานเนี่ย เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่จู้จี้จุกจิกในเรื่องเล็กๆน้อยๆในเรื่องนิสัย แต่ว่าคุณก็จะโฟกัสเรื่องงานจริงๆ แล้วก็ชอบอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะ ในการที่จะทำงานคิดงานหรือว่าแก้ไขงานอะไรเงี้ย คือคุณจะจัดการด้วยด้วยแบบที่มันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย อืม ไหนดูซิว่าแล้วจุดแข็งในตรงนี้เนี่ยคนรอบข้างมองว่ายังไงบ้างนะคะ อืม Five of Pentacles Ten of Cups เอ้ย Five of Cups Ten of Cups แล้วก็ Wheel of Fortune เออมันก็มีส่วนที่ดีแล้วก็มีส่วนที่ไม่ดีบ้าง แต่ว่าโดยโดยรวมแล้วคือสิ่งที่ดีเยอะกว่าเนาะ ก็คือสิ่งที่ไม่ดีบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะไม่ค่อยสุงสิงกับใครก็ได้ ชอบทำอะไรคนเดียว แล้วก็แบบ เออบางทีบางอย่างคุณอาจจะด่วนสรุปของคุณไปเองไปเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารเนี่ย จะเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะคะ พอเวลาคุณตัดสินใจอะไรมาก่อนแล้ว แล้วก็มาปรึกษากับทีมเนี่ย มันอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นก็ได้เนาะ อืม แล้วก็โดยรวมแล้วเนี่ย คุณเป็นคนด้วยความที่คุณอาจจะแบบ เอ่อ พูดตรงๆหรืออะไรอย่างนี้ด้วยละมั้งในการทำงานนะ ทำให้คนร่วมทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสุขในการทำงานร่วมไปกับคุณนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับการ pick a card สั้นๆในวันนี้นะคะ ตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าถ้ามีหัวข้อที่จะเสนอก็พิมพ์มาบอกได้นะคะ เผื่อไอซ์จะได้ทำให้ในคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของไอซ์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปให้ชมกันต่อไปเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายคำทำนายของคนที่เลือกยางมัดผมสีฟ้ากันต่อเลยค่ะ ค่ะ ก็มาถึงคนที่เลือกยางมัดผมสีฟ้านะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ โอเค คุณได้ Hedonist Hedonist นะคะ คือเป็นไพ่เกี่ยวกับคนที่เสพความสุขสุขสำราญหรือว่ามีความสุขกับการทำงาน คือไม่ว่าจะมีงานที่หนักหนาหรือว่าอะไรก็ตามคุณจะพยายามที่จะ keep going ในการทำงานมากๆเลย ก็คือปล่อยไปให้มันเป็นไปตามที่มันมันควรจะเป็น แล้วก็ถ้าแก้ไขมีเรื่องให้แก้ไขใช่ไหม คุณก็แก้ไข แต่ว่าคุณจะไม่ไปเครียดหรือซีเรียสขนาดนั้น คุณอาจจะมองปัญหาเป็นขนมหวานของคุณเลยก็ได้นะคะ โอเคไหนขอเปิดเพิ่มนิดนึงนะว่า ว่าจุดเด่นของคุณในการทำงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มีไพ่ Hermit อีกแล้ว Hierophant เออ King of Swords นะคะ Nine of Pentacles อืม ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็ อืม คุณอาจจะเป็น genius ในบางเรื่องก็ได้นะคะ มีความรู้เฉพาะด้านหรือว่ารู้ลึกรู้จริงในในแต่ละเรื่องที่คุณทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ปากตรงพูดจาตรงไปตรงมาจริงๆนะคะ ต้องการอะไรคุณก็จะพูดไปเลยนะ แล้วก็บางอย่างอาจจะมีมีกระทบกับคนร่วมงานบ้าง แต่ว่าคำพูดของคุณเนี่ยมันดูมีเหตุผลมากๆนะคะ พูดจากความรู้ของตัวเองไม่ได้พูดจากอารมณ์เนาะ แต่ว่าคิดว่าในในตัวคุณเนี่ยมันก็คงมีวาทศิลป์ในการพูดอยู่ดี ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่พูดตรงๆก็ตามนะคะ คุณจะพูดตรงๆแบบที่ยังมีความถนอมน้ำใจกับผู้ร่วมงานอยู่ นี่คือเป็นจุดแข็งของคุณเลยก็ได้ คือเป็นคนที่พูดเป็นในการที่จะเจรจาหรือการร่วมงานกับใครก็ตามนะคะ เพราะว่าคุณน่ะมีเจตนาหรือความต้องการในคำพูดของคุณอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มี Nine of Pentacles ขึ้นมาอีก ถ้า ถ้าใครดูไพ่ทาโร่เป็นนะ Nine of Pentacles เนี่ยก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับความสุขความสมบูรณ์ คือคุณมีความสุขกับการทำงานของคุณ อ่ะ ไพ่ใบนี้ก็บอกถึงความสุข อืม มองว่าตัวคุณเนี่ยแฮปปี้ในการทำงานอยู่ตลอดนะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรมา คุณก็เหมือนกับพร้อมที่จะรับมัน พร้อมที่จะทำอยู่ตลอดนะคะ ไหนดูซิว่าจุดเด่นของคุณอีก อีกมีอะไรอีกบ้างที่คนรอบข้างมองมา อืม มีไพ่ Hangman Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ Justice อืม เห็นไหม คุณเป็นค่อนข้างเป็นกลาง มีอะไรมีปัญหาอะไร คุณก็พูดตรงๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ คุณเนี่ยไม่ได้ยึดติดในเรื่องเกี่ยวกับ plan หรือว่าการนัดเวลา หรือว่าการที่จะทำอะไรตาม plan ขนาดนั้น คือคุณ คุณเข้าใจว่าถ้าเกิดมันมีอะไรที่มัน เอ่อ มีเหตุผลเข้าใจได้ หรือว่ามันต้องเลื่อนเปลี่ยนเกี่ยวกับ plan ที่เราวางไว้อะไรเงี้ย คุณก็พร้อมที่จะปรับตัวไปตาม plan นั้นนะคะ พร้อมที่จะทำให้มันเป็น เอ่อ ให้ดีที่สุด ให้รวดเร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้ คือคุณไม่ได้ยึดติดว่า โอเค ต้องไปทำพรุ่งนี้เท่านั้นอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดสมมติว่ามันเสร็จได้วันนี้ คุณก็จะจัดการให้เสร็จได้วันนี้อะไรเงี้ย มีเป้าหมายชัดเจนในการทำงานมากๆเลยนะคะ คุณจะไม่ค่อยดองงานทิ้งเอาไว้นะ คุณไม่ชอบดองงานทิ้งไว้ อยากทำให้มันเสร็จ เสร็จไปเลย แล้วก็แบบฉันจะได้ไปพักผ่อน ฉันจะได้มีความสุขของฉันอะไรแบบนั้นนะคะ นี่อาจจะเป็นข้อดีจริงๆที่คนรอบข้างมองมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้เป็น pick a card สั้นๆเนาะ สำหรับคนที่เลือก ยางมัดผมสีฟ้านะคะ น่ารักมากเลย โอเค เอ่อ ตรงหรือไม่ตรงยังไงก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่ามีหัวข้ออะไรที่อยากที่จะให้มาทำ pick a card ก็มาเม้นต์มาขอกันได้นะคะ ถ้าเกิดแบบ เออ มันน่าสนใจหรือว่าไอซ์อยากที่จะทำเนี่ย ไอซ์ก็จะหยิบมาทำคลิปในคลิปต่อๆไปให้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของไอซ์ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ชมกันต่อไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายของคำทำนายของคนที่เลือก เอ่อ ยางมัดผมสีม่วงกันต่อเลยค่ะ ค่ะ มากันต่อนะคะ สำหรับคนที่เลือกยางมัดผมสีม่วง จุดแข็งของคุณในเรื่องการทำงานคืออะไรคะ อืม มีไพ่เป็นเกี่ยวกับนักกีฬานะ ไม่แน่คุณอาจจะเป็นคนที่สม่ำเสมอในการทำงาน หรือว่าละเอียดรอบคอบอยู่เสมอนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายในการทำงานอยู่อย่างชัดเจนนะคะ ว่าแบบวันนี้ฉันจะทำอะไร วันนี้ฉันจะก้าวหน้าอะไรยังไงบ้าง คุณมีระเบียบในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็แบบว่ามี mission ของตัวเองให้แบบว่าก้าวผ่าน เอ่อ อะไร เขาเรียกว่าอะไรอะ ขีดจำกัดของตัวเองได้เยอะเหมือนกันนะคะ อืม ไหนดูหน่อยซิ มีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย จุดเด่น เด่นของคุณนะคะ Six Six of Cups เนี่ยหมายถึงว่าคุณเนี่ยชอบ เอ่อ แบ่งปันนะคะ ในการทำงานหรืออะไรเงี้ย ทำให้คนรอบข้างหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ย เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าทำงานด้วยแล้วก็มี เขาเรียกมีความเป็นมนุษย์อะ ถึงแม้ว่าจะมีเป้าหมายอยู่นะ ก็คือมีความเห็นอกเห็นใจหรือว่ามีการช่วยเหลือเพื่อนรอบข้างนะคะ เวลาเขามีปัญหาหรืออะไรแบบนั้น แล้วก็ Two of Cups นี่หมายถึงว่าคิดอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะ เออ Two of Wands นะคะ คิดอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ หรือแม้ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ทำธุรกิจเนี่ย คุณอาจจะคิด เอ่อ โปรดักต์ใหม่ๆ หรือว่าสิ่งใหม่ๆ ลงทุนอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ ซึ่ง เอ่อ เป็นการคิดที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ หลายๆอย่างคุณวางไว้เป็นขั้นบันไดแล้วอะ เอ่อ ทำวันนี้สม่ำเสมอแล้วเพิ่มมาในวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย คือคุณแบบวางแผนอะไร วางแผนอะไรทุกอย่างเป็นขั้นตอนของคุณหมดแล้วนะ อยู่ในหัวของคุณหมดแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้หนักเกิน เกินกว่ามนุษย์คนหนึ่งที่จะทำได้นะ อืม แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไป treat คนร่วมงานให้เครียดขนาดนั้นนะ อืม แล้วก็ Three of Cups เนี่ย Three of Cups หมายถึงว่าคุณเนี่ยชอบที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นนะ เออ ดูคุณเนี่ยจะชอบงานที่เหมือนกับทำร่วมกับคนอื่นก็ได้นะ เอ่อ ถ้าเกิดคุณเป็นนักกีฬาจริงๆ อย่างที่ไพ่บอก คุณอาจจะทำอะไรที่เป็นทีมก็ได้ เป็นนักกีฬาเป็นทีม หรือว่าถ้าคุณเป็นนักดนตรี หรือว่า เอ่อ ศิลปะอะไรเงี้ย คุณก็จะทำงานเป็นทีมนะคะ หรือถ้าเป็นนักธุรกิจก็คือพอทำเป็นทีมอะไรเงี้ย คุณจะชอบ คุณมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเห็นอกเห็นใจคนในคนที่ร่วมงานคุณนะคะ แล้วก็คิดอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะ เออ คุณอาจจะเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆ โปรดักต์ใหม่ๆ หรือว่าอะไรที่ ที่มันแบบ เอ่อ แตกหน่อออกไปจากเดิม ที่มันพัฒนาออกไปจากเดิมอะไรเงี้ย แล้วก็มันไม่ใช่ความคิดที่คุณคิดอยู่แค่คนเดียว คุณคิดแล้วคุณเสนอ แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ขอความคิดเห็นอะไรเงี้ย ทำให้ทุกคนอ่ะ enjoy มากๆเลยในการที่จะทำงานร่วมกับคุณนะคะ อืม ไหนดูซิว่าคนรอบข้างเนี่ยเขามองยังไงบ้างนะคะ กับจุดแข็งของคุณในจุดนี้นะ อืม Ten of Wands อืม บางครั้งเขาอาจจะมองว่า เออ เราเนี่ยเป็นคนที่ work hard มากๆเลยนะคะ แต่ว่าเขามองว่ายังไงเราอ่ะ ก็ถ้าเกิดเราเป็นคนทำงานหนักอ่ะ เขาหมายถึงว่าเราอ่ะไม่ได้ไปพาให้เพื่อนทำงานหนักด้วยขนาดนั้น คุณมีความเห็นอกเห็นใจนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้เพื่อนแบบรู้สึกไม่สบายใจขนาดนั้น อืม บาง บางอย่างถ้าเกิดคุณไม่สบายใจอะไรเงี้ย คุณอาจจะเลือกที่จะเก็บไว้คนเดียวนะคะ คุณอาจจะไม่พูดอะไรที่มันแบบเป็นด้านลบสักเท่าไหร่นะ แล้วก็คุณเลือกที่จะพูดแต่ด้านดีๆของแต่ละคนอะไรอย่างนี้มากกว่า อะไรไม่ดีคุณก็เหมือนว่าเก็บไว้ในใจอะไรแบบนั้น ก็เลยทำให้คนรอบข้างมองว่าเออคุณอาจจะไม่ใช่คนที่แบบคิดจุกจิกคิดมากอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณอาจจะคิดมากอยู่ในใจ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้แสดงออกมา หรือว่าไม่ได้ทำให้คนอื่นสบายใจ ไม่สบายใจอะไรแบบนั้น อืม ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกยางมัดผมสีชมพูเนาะ โอเค วันนี้ก็เป็น pick a card สั้นๆนะคะ ตรงหรือไม่ตรงยังไงก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าใครมีหัวข้อดีๆที่อยากที่จะให้ไอซ์ทำคลิปให้ชมในคลิปต่อๆไปก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของไอซ์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์ได้ทำคลิปต่อๆไปได้เรื่อยๆนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ